สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน บอลจะสิไปไสลูก เฮาสิไปแหย่ไข่มดแดงสิไปขุดจุจี ไปกับแม่ไปกับแม่เฒ่าเอาว่าลูก
ไปกับแม่
โอ้ยไป
ไปกับแม่เฒ่า
เออถือคุถือดีๆลูกมันจึงมานลูกอย่าถือเฮ็ดนะมันสิบ่มานลูกเด้อ ไป
มาได้มันสิเหี่ยเนาะ
โอ้เฮ็ดนะมันสิเหี่ยเลย นี่เสียมเฮาพี่น้องเอ้ยถือทั้งเสียมไปบ่ได้อันหนึ่งก็ต้องได้อันหนึ่งมาแม่จีดว่ะ บ่ได้แม่กี้นู่นก็ต้องได้ไข่มดแดงเพิ่นว่าเพิ่นกำลังแปลงกระต่ายพี่น้องเอ้ย
เสียงไหมให้เขานี่มา
ย่านอันฮ้อนเนาะให้น้องบอลใส่หมวก บ่อยากให้ไปดอกพี่น้องเขาได้ห่าวเถอะได้อยากไปนำนี่ล่ะ บ่ให้อยู่นำพ่อนำน้องพู้เนี่ยมันอยู่ บ่อยู่อ้าผ้าถือแล้วแม่เออถือแล้วเนาะ ไป
เอาเสียมนี่ก็ขุดเข่าอยู่บ่เสียมนี่
จังหวะ
เข่าเลยยืมเสียมรถนะ
ย่านบ่เข้านะเฮาเอาเสียมอ้นนะปะ
เอาเสียมอ้นไปอาจไปแหลมไปเอาเสียม
ให้มันลูกเข่าก็
แม่แหลกแต่งอยู่
เสียมมันมีสองดวงนะแม่ ไปไป
ข้าได้ดอกไม้ เมื่อได้คุ้มหนึ่งก็คุ้มหนึ่ง ได้อยากกิน
ไปเอาเสียมมันปลาอ้นผมไปจะแล่นไปเอาไป แม่จีดย่างไปเอาเสียมเด้อพี่น้องเด้อ น้องบอลก็อ้นถ่ายอยู่ห่ม พี่น้องเห็นกล้องแม่จีดน่ะแจ้งบ่อ้นเบิ่งในกล้องคือว่ามืดมืดพี่น้อง
มืดมืด ก็มืดแต่ ว่า มึงแบบคำคือไม่พ้นที่ตกนี่ละ ไม่พ้นที่ตกนี่
มี มีอยู่ มีแม่มัน <laughs> ไข่มันคือบ่เห็นปานใดตัวเขาข่อยแยกก็ยังมีไข่กว่า มันหากะเฮ็ดใส่บ่
นี่แม่ดูนี่แม่ แม่อันนั้นเลย
เอ้าเห็นอยู่บ่พี่น้องแง่ไข่หมดนำ แม่ขนุนนี่สิมีอยู่บ่ติดตามไปนำกันได้บ่ได้ก็พี่น้อง
เหี้ยยาก
อันแง่หมดซะก่อน
ไข่บ่แม่ ไข่ไข่
มีหมดแล้วมากแล้ว นะพี่น้อง โคตรน้อยแฮง มีแต่แม่บ่ ได้อยู่หลุมเขาเฮ็ดไม้บ่
มีบ่เออแม่ลายอยู่เลยไข่ปลายกันเลย
ตกเลย
แย่ เปลี่ยนกันแย่พี่น้อง อ้นแย่แล้วกันไม่เท่าแย่ เท่าจีดแย่ดิ
โอเค
เห็นอีกแล้วหางหนึ่ง
หมดแล้ว
เมื่อละบ่
แล้ว
ถึงบ่
ไม่ขึ้นถึง
ถึงวะเอ้าถึงลองเบิ่งถึง
เอ๊ะแล้วกายอย่างนั้นนี่กายแล้วนี่
คือบ่เห็น บ่มีนะไม่ใช่หม้ออยู่อ้นเอ้ยบ่มี เฮ้อบ่มีอ้นเอ้ย เฮ้อบ่มีหยังวะซื่อๆอยู่ฮักละล่ะ
ห้องมันน่าเห็ดใหม่แบบเป็น
ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดโคกฮอดป่าเลยพี่น้องเอ้ยน้ำเข้ามาใน
มันก็ไม่ได้หมดมัน
มีแต่โคกกับป่า ได้อยู่บ่เห็นอยู่บ่
ได้บ่แม่
คอยว่ามันเห็ดไหม ฝนตกใหม่นะมันสินี่อ้นเอ้ยนี่โคกนี่อ้น นี่ใบแดงๆนี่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 
โอ้ยว่ามันหลุดมากเพราะว่านี่ หูแล้วมันมากับกุ๊กเองเนาะ
หูแล้วมันมากับโคกนี่เอง
ดูเลยมันหมด
มันมาแต่ใช่ว่าหมดไงหูแล้วมันมากับโคกนี่เองนี่เด้นี่กระตาเจ้าซูนกินนี่ดิ เห็นปะ เออนั่นละนั่นละ นั่นละนั่นละเด้ไข่เด้ไข่ฮะมีไข่มากไข่ตึงพร้อมมัน หักบัวร้ายปานใดมีเออ ฮะ ไข่เข้าป่าเข้าโคกหาดำโคกเลยพี่น้อง แข่งขนุนเนี่ยคอยว่าพ้นหากระตกเมื่อคืนคอยว่ามันสิบ่ทันได้ขวดต้องเป็น2-3 วันพุ่นแหละทันขวดบ่เห็นก็มัน ถ้าเห็นคอยฮู้โลดเพราะว่าคอยเคยขุด
บ่มี
นี่ ปรุงใหม่ นี่เราไปนี่ เราไปทางนี้เนาะ
ไปไป
ตอนนี้ก็พากันเลาะพี่น้อง เป็นคนแย่ เห็นแล้วแย่ เห็นแล้วบ่มันบ่เห็นหางใหญ่ คันถ้าบ่อย่างแง่นะคะมาธรรมดานี่เห็นได้หางหมูแดงได้ลายได้หางใหญ่ๆใหญ่โลด ถ้าตั้งใจมาแง่นี่เฮ็ดแบบบ่เห็นมันยังอีกได้ เห็นบ่ล่ะ
บ่มีทางมาทำไม
ไผ บักเอาบักเอาค่ะมันสูง
สูงเอาดินะ
เออคอยสิบัก ฮะเด้ เพิ่นปงลงเออมันเอาไข่มันปงลงมาพี่มดแล้วอ่อนเอ้ย มีไข่ได้เด้ ไข่ยังยัวยำเงียงอยู่แถวนี้เด้
เลาะมันไปเลาะมันไป
นี่ เดี๋ยวได้มีไข่เด้เดี๋ยวมาเอามาเด้นี่มันกำลังคาบมาตามอยู่ตามคันน่ะเนี่ยตามก้านน่ะเห็นบ่เด้
เดี๋ยวเขามันต่ำเลยเขาหักใส่กระตาเลยแม่
เห็นปะ เด้เออมันตา
เขาซูนมัน
หาเบิ่งตัวมันสูงบ่มัน
เออไม่เท่าจีดเห็นแล้วไม่เท่าจีดตัดเลยพี่น้องเด้อมันสูงเราแหย่บ่ถึงเนาะพี่น้อง เราต้องทำการตัดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมีอยู่ทางในก็มีอยู่พี่น้อง เอาห้างเทิงเลยใช่ไหม
ใครชื่อเห็ดแล้วเอาตัวนี้ก่อนแล้ว
โอ้ ເອີ ເກັບມົດອອກໃຫ້ແມ່ເຖົ້າເດີ້ລູກເດີ້. ມົດໄຕ່ລາວບໍ່ລູກ.
ເອົາເລີຍ ເຮົາຈະຈຳນີ້ ເອົາເລີຍນີ້.
ປັງປົງກ່ອນລະພ້າແມ່.
ປົງເຮັດໄດ້ພ້າກັນອັນນັ້ນ.
ບໍ່ວ່າຕັດມາບໍ່ມີໄຂ່. ບໍ່ແມ່ນໂຕອັນໃບຕອງລຸ່ມບໍ່ຈັກ ມັນອັນປົງມາເຮັດຢູ່ລຸ່ມ.
ປົງມານີ້ເດ້ ປົງໃສ່ໄຂ່ຕົວນີ້.
ບໍ່.
ຕົວນັ້ນລະໝົດແລ້ວ ບໍ່ມີຮອດແມ່ ໄດ້ຊິປົງ ໃສ່ທີ່ເຮັດແລ້ວ ໃສ່ທີ່.
ເອົາຫ້ອງໄວ້ ທາງຢູ່ໃນອ່ະ ມັນມີແຕ່ໄຂ່ອ່ະ.
ທີ່ໄປຄ້າງແລ້ວມັນຫົກ.
ແມ່ເຈົ້າກໍຢາກກິນໝົດຕົ້ມອຶ່ງແມ່.
ກິນຢູ່ໄຂ່.
ເອົາມົດອອກໃຫ້ແມ່ເຖົ້ານະແມ່ ນີ້ ນີ້ມົດນີ້. ໂອ້
ນ້ຳຄົບຫູຂ້ອຍ.
ນີ້ ຜົມນີ້ມີບໍ່?
ເຂົາກໍເອົາໄຂ່ມາ
ເອົາໄຂ່ບົນຕົວວ່າມັນມີໄຂ່ຕຶ້ງໆນະ. ນັ້ນຈະທີ່
ຕັດອອກ.
ເຈົ້າທີ່ຄິດເດບັດນີ້.
ແມ່ເຖົ້າຈີດເຮັດອີກແລ້ວນີ້ວ່າ. ອໍ ແມ່ ແມ່ ເອົາອອກ ເອົາ ມັນອອກຢູ່ນອກໝົດ.
ໂອ້ຍ ໄຂ່ ໂອ້ຍ ໄຂ່ ໂອ້
ໂອ້ ໂອ້
ເອົາ
ເຫ່ຍໝົດແລ້ວແມ່. ເອົາຕົວນອກກ່ອນບໍ່? ອໍ ເຫ່ຍ ໂອ້ ເຫ່ຍມາເລີຍ.
ໝົດຄົບໄດ້ນີ້ໄດ້.
ຮັງນ້ອຍໆ ເຈົ້າວ່າມີຫວາ? ຮັງນ້ອຍໆ ຕັດບໍ່ໄດ້ບໍ່ແມ່? ຄ່ອຍໆ ແມ່ ຄ່ອຍໆ. ໂອ້ຍ ເຫ່ຍໝົດແລ້ວແມ່ ຄ່ອຍ ຄ່ອຍ. ໂອ້ຍ ຍັງຢູ່ນີ້ແມ່.
ອອກແມ່ລູກ ອອກ ອອກ ອອກ
ອອກ ບອນ ອອກເຈົ້າຫາລູກ.
ມາ ມາ ມາ
ເນີ້ຍ ຍັງສ່ວນເບື້ອງພຸ້ນ.
ສ່ວນເບື້ອງໄດ້ ອອກກ່ອນ
ອອກກ່ອນ ອອກກ່ອນ ມົດແດງຫຼາຍ. ຕາຍ ຕາຍ ກັດເຈັບ ເຈັບເຖາະເດີ. ລາຍຫູລາຍຕາ ຂໍໂທດເດີພີ່ນ້ອງ. ເອົາອອກໃຫ້ແມ່ເຖົ້າກ່ອນໄວ້ນີ້ ບອນ.
ໝົດ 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 ໝົດ.
<laughs> ປ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນສິບ.
ໝົດ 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 ໝົດ.
ໃບບຸນກໍຫຼັບ ໂຊກໄຊກໍຫຼັບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍມີໂອກາດພາກັນ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຍ່ໄຂ່ມົດແດງຫາລຳບົນລຳບາກ ເທົ່າໃດເພື່ອຊິໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄົບ ໝົດຄົບ.
ໄປຕະຫຼາດນີ້ຫັ້ນ ເຂົາຫຼຸດໃຫ້ລະ ເອົ້າ ໄຂ່ມົດແດງຫາ ໃຫ້ຕໍ່ເຂົາລະບໍ່ຕໍ່ເຮົາອະ.
ເອີ ທຸກ
ທຸກເດີ ກິໂລໜຶ່ງນີ້ທຸກນີ້.
ຈິລໍທຸກກະ
ຈິລໍຂຸດເພື່ອຊິໄດ້ໄຂ່ມົດແດງ ທຸກແລ້ວແມ່ນໄຂ່ມົດແດງກັດເຈັບອີກ.
ໄຂ່ມົດແດງແລ້ວທຸກກວ່າ.
ທຸກກວ່າ. ເອີ ໄຂ່ມົດແດງທຸກກວ່າ.
ຍັງເຈັບພ້ອມ ກໍວ່າເຫັນທາງໜຶ່ງກະຖືຄຸບຕະຫຼອດ ກໍວ່າມັນແນ່ຕະຫຼອດ.
ຕະຫຼອດເນາະ. ເຂົ້າໄປທາງໂຄ້ງ ໄປທາງ
ເອີ ໂຄ້ງໄປທາງພຸ້ນບໍ່ເຂົ້າ ມົດບໍ່ໄປ.
ໃສ່ລູກດູມັນເອົາໄຂ່ມັນອອກນະ.
ປ້າ ມັນເອົາໄຂ່ປາຍມັນອອກ ແປ້ງເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຖືມາເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້.
ເຂົາບໍ່ເຫັນແປ້ງໄງ.
ເຫັນຢູ່ ແມ່ເຫັນຢູ່ ມັນຍັງໜ້ອຍດຽວກໍເລີຍຢ່າ ແລ້ວບໍ່ຖືມາດອກ. ຢາກເບິ່ງແທ້ໆ ເອົ້າ ເບິ່ງດູ. ໃສ່ແມ່ເບິ່ງດູແມ່.
ໄດ້ຫຼາຍບໍ່?
ໄດ້ຫຼາຍຢູ່
ໄດ້ ຮັງທີ່ດີ ຮັງທີ່ມີ
ໄດ້ຫຼາຍຢູ່. ມັນແມ່ຈີດເຫັນແມງຄວາຍແມງຂະນູນນະພີ່ນ້ອງ ຂຸດບາດນີ້ ແມ່ນບໍ່? ໄດ້ລະ ຂຸດລະ ເມື່ອກີ້ນີ້ຖ່າຍບໍ່ທັນ ເພິ່ນໄດ້ໂຕໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ເອີ ຄວາຍແມງຂີ້ນູນເປັນອັນນີ້ເນາະ.
ມັນຢູ່ໃນເຫງົ້າໄມ້ແບບຊີ້ເດ້.
ຂຸດເບິ່ງບາດນີ້. ຕັນຮູບໍ່?
ຮູຕ້ອງวิ่ง
ຫຍັບອອກລູກ ຫຍັບອອກ ໄວ້ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າຂຸດລະ.
ຄວາຍມັນຄືບໍ່ເຫັນ ປົກກະຕິທີ່ຢູ່ໃນບໍລິເວນນີ້.
ຊິໄດ້ບໍ່? ເພິ່ນຂຸດໄດ້ໂຕໜຶ່ງ ມາເບິ່ງດູລູກ ແມງຈີນູນນະ ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ.
ບໍ່ໄດ້ ປົກກະຕິມັນ
ນີ້
ເດ້ ສັບເລີຍ
ໄດ້ໂຕໜຶ່ງ
ເດ້ ສັບເລີຍ.
ໂອ້ ສັບ ແມ່ຈີດສັບພີ່ນ້ອງ.
ແປະໝົດອັນນີ້
ມັນຮູດຽວອະ.
ສັບເລີຍເດ້
ສັບແລ້ວ ມີໂຕດຽວຢູ່ໄທເຂົາຂຸດນະ ກອງໆ ແມ່.
ຄວາຍໃຫຍ່ໄດ໋ ກອງໆນະ.
ບໍ່
ວ່າມັນຊິພູນ ຄວາຍຈິຫຼໍ່ ເຂົາມາຢູ່ໃນເຫງົ້າໄມ້ແລ້ວ ເອີ ໄດ້ໄປ 10 ໄປ 20 ພຸ້ນລະແບບນີ້.
ໂອ້ ແບບນັ້ນລະເຂົາຂຸດຢູ່ໄທນະ ຫຼາຍແບບນັ້ນແຫຼະ.
ນີ້ກໍຄະແນນມັນມີຄວາຍນະ ມີ ມັນເລີ່ມຊິມີແລ້ວ ຝົນຫາກະຕົກ ມັນຫາກະຂວາດ.
ມາກິນໃບໄມ້ອ່ອນເນາະ.
ຕ້ອງເປັນອັນ ເອີ ມັນຕ້ອງແມ່ນແຫຼະ.
ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ໄຂ່ມົດແດງເຮົາ ເຫັນຢູ່ບໍ່?
โอเคพี่น้อง เฮาก็สิเลาะตามนี่แหละ เลาะแล้วก็เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวออกเมือเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เกี่ยวเมือ เกี่ยวทางนี้บ่
เออ
เกี่ยวพี้บ่ เกี่ยวไปพี้
เกี่ยวพี้แล้วนี่ เกี่ยวไปพี้เลย ไปบัดนี้
ไปถือไม้
เว้าเป็น
เทบ่ เทใส่ถุงยางบ่ เบิ่ง
บ่ตุกน้ำเด้อจ้ะ
ตุกน้ำแล้วถุงยางเขาเอามาต่างหาก ตุกน้ำนะ
เบิ่งว่าหมดนะ หลายเติบได้
มันขว่ำของมันน่ะ หลายเลย
เนี่ยมันขว่ำ ใส่ถุงยางแม่ แม่เทใส่ถุงยาง เมือไปเฮาก็อิ่วอิ่วอิ่วเอา
นี่บ่ มันให้
เทใส่ถุงยางบ่ ว่าอะไร
เออ
เทซะ แล้วมันสิขว่ำ เคาะในเคาะกะต่านะแม่ เคาะกะต่านำ เทใส่ถุงยางนำพี่น้อง เมืออิ่วใส่น้ำอยู่เฮือนพุ่น มาสิจับไม้ให้ นี่ก็มาฮอดเฮือนแล้วเด้อจ้า พี่น้อง บ่ไหว
มากะตื่นนะ สมาชิกตื่นหมดเลยพี่น้อง
<laughs> มาก็เอาหลานต่อแม่จีดพี่น้องเอ้ย
ตื่นเมื่อไหร่นางใบบุญกินน้ำ
มาอ้นก็อาบน้ำเปลี่ยนเครื่องเลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮงบ่ไหว ก็เข้ามาเปิดแอร์
จนแสบหมดคอพี่น้อง ออกฮ้อน
ฮ้อน
คลิปนี้มาฮอดนี่ลาไปก่อนพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อ ขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์จ้า เบิ่ง ซอกเบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ไข่มดแดงหามันฮ้อนแฮง ถิ่มเมี้ยนเข้าตู้เย็นเดียวนี่
<laughs> ปะไว้ในกะต่าในกะยังนำแน่ แล้วก็เอาใส่ถุงยางเข้าตู้เย็นไว้นำแน่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง น้องบอลกะนั่งกินน้ำอ้อยอยู่เนี่ยพี่น้อง ข้างๆ แหละ กะลอกกะลอกอยู่ เอ้า สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย